สวัสดีค่ะ ลูกหลานหลวงปู่ดู่ทุกท่าน วันนี้กลับมาเจอกันอีกแล้วค่ะ <laughs> เป็นคำที่ดิฉันใช้ประจำเลย สบายดีพ่อแม่ฟังลาวด้วยค่ะสปป.ลาวเนาะ ก็เห็นมี พี่ผู้ชายที่อยู่สปป.ลาวมาเขียนเนาะว่าเขาก็สวดอยู่แล้วก็ เหมือนมีปาฏิหาริย์ในการที่ช่วงที่เขาผ่าตัดอะไรเงี้ยค่ะ ในการช่วยเนาะก็ อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ ไผสวดไผก็เห็นเนาะหันเฮาบ่สวดเฮาบ่ปฏิบัติเฮาก็จะบ่ฮู้เนาะค่ะ ก็บางคนที่ไม่ เคยปฏิบัติก็อาจจะว่าขี้โม้อะไรอย่างเงี้ยก็นะแล้วแต่เนาะคะก็ แล้วแต่คนจะคิดเนาะคนเราก็คิดได้หลายแบบ โอเค ขอเดี๋ยวเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟังเป็นเรื่องที่ประทับใจค่ะพอดีมีพี่คนเนี้ยมีพี่คนหนึ่ง เขา มาเขียนในคลิปที่ดิฉันเล่าเรื่องคาถาเงินล้านนะคะคาถาเงินล้าน ที่ดิฉันสวดคู่กับคาถาจักรพรรดิ พี่เขาก็มาเขียนนานแล้วนะคะดิฉันว่าเขาน่าจะสวดเป็นเดือนแล้ว และแกก็บอกว่าวันนั้นที่แกมาเขียนแกก็บอกว่าแกมีปัญหาเรื่องการค้าขายมันแบบ แกบอกว่ามืดแปดด้านเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็เมื่อวานก็แกก็เลยมาเขียนหลังจากที่แกปฏิบัติไปเดี๋ยวดิฉันจะอ่านให้ฟังนะคะดิฉันไป เอาคำพูดแกมาพูดเลยเนาะ แกบอกว่าหลังจากที่แกคุยกับดิฉันหลังจากที่พี่คนนั้นคุยกับดิฉัน แล้วทีนี้แกก็เลยไปสวดเลยคืนนั้นเลย หลังจากที่ดิฉันแนะนำเนาะแกก็บอกว่าเริ่มสวดตั้งแต่วันที่คุยกันแล้วก็คืนนั้นก็ฝันเห็นท่านเลย ท่านในที่นี้พี่เขาไม่ได้บอกนะคะว่าฝันเห็นใครเพราะว่าสวดทั้งคาถาเงินล้านและคาถาจักรพรรดิเนาะ พี่เขาบอกว่า สวดคาถา เงินล้านเนี่ย30จบทุกวันแล้วก็อีกคาถาหนึ่ง20จบดิฉันว่าน่าจะเป็น คาถาจักรพรรดิ เพราะว่าในคลิปดิฉันพูด2คาถานะคะ แล้วทีนี้เขาบอกว่าพี่เขาบอกว่าจากเคยทุกข์ใจก็เริ่มดีขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อจริงๆค่ะเขาบอกว่าปัญหาที่ติดขัดก็มีทางออกถึงไม่ได้อะไรมากแต่ก็ถือว่าดีที่สุดแล้วขอแค่ให้มีกินมีใช้คือ พี่เขาทำมาค้าขายเนาะดิฉันไม่ทราบนะคะว่าพี่เขาขายอะไร ค้าขายอะไรเงี้ยแกก็บอกว่า ไม่แค่ไม่ขัดสนก็พอแล้วแกก็บอกว่าขอบคุณมากๆนะคะที่แนะนำอะไรอย่างเงี้ย วันที่ดิฉันคุยกับแกไป กับพี่เขาไปเนี่ยดิฉันก็ไม่รู้นะคะว่าพี่เขาอ่ะ เชื่อมากน้อยแค่ไหนก็คือแนะนำไปเมื่อวานก็เลยแนะนำไปบอกว่าพี่คะถ้าพี่อยากสบายใจ เป็นทริคให้เราสบายใจพี่ก็บอกว่ายกร้านที่พี่ขายเนี่ยให้เป็นของปู่นะคะของท่านนะคะ แล้วก็คือ ดิฉันบอกน้องคนหนึ่งไปเขาบอกว่าเขาค้าขายดีมากเลยดิฉันก็เลยบอกว่าจริงเหรอน้องก็จะคอยเขียนมาเล่าให้ฟังว่าขายของดีมากเลยพี่อะไรเงี้ยขายอะไร ขาย เขาขายน้องคนนี้เขาขายยำไงคะเขาบอกว่า ขายหมดเวลาเขาขายหมดแทบทุกวันเนี้ยเขาก็จะเขียนมาเล่าให้ฟังว่าพี่หนูขายของดีมากเลยร้านข้าง <laughs> ร้านข้างๆก็มามองมาเมียงอ่ะ <laughs> มันไส้หรือเปล่าเฮ้ยขายของดีเกินไปหรือเปล่ามึงอะไรเงี้ย ก็คือ น้องเขาก็จะเล่าให้ฟังแต่ดิฉันคิดว่าคงจะไม่มาพูดให้ดิฉันแบบรู้สึกดีใจในสิ่งที่ดิฉันแนะนำเนาะเพราะว่า ถ้าไม่ได้ผลเขาก็คงจะมาด่าใช่ไหมคะเขาคงจะไม่ได้มาบอกว่าขี้โม้ว่าที่พูดไปแต่พี่คนนี้หายไปนานเลยแล้วทีนี้แกก็มาเขียนคอมเมนต์ ในตอนที่แกมาถามนั่นแหละแกก็มาเขียนคอมเมนต์ลงข้างล่างที่ เป็นคำถามช่องเดียวกันที่แกถามไว้แล้วแกก็มาเขียนบอกว่าแกขายดีมากเลยเอ้ยแกขายของดีขึ้นดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ดีขึ้นแกบอกว่ามีความแบบ คนเรามันทุกข์ใจเนาะคะดิฉันก็เข้าใจบางทีหาทางออกไม่เจอเวลาเรามีที่พึ่งแล้วเรารู้สึกว่าดีขึ้นอะไรเงี้ย ก็อนุโมทนาบุญกับพี่ด้วยนะคะที่เริ่มสวดเนาะสวดมนต์ดิฉันคิดว่าถ้าเราสวดมนต์จากที่ติดติดขัดขัดเราก็จะมีทางออก ได้เสมอ ก็ ถึงจะไม่มากมายแต่ว่า แค่เรามีทางรอด ถ้าเรามีปัญหาหนักๆแล้วเรามีทางออกถึงจะไม่ใช่แบบ เป็นทางออกที่โรยด้วยกลีบกุหลาบแต่ว่าก็ยังเป็นทางออกให้เราใน ออกจากจุดตรงที่เราตกต่ำสุดๆอะไรเงี้ยดิฉันก็ถือว่าดีแล้วนะคะบางท่านบอกว่าสวดมนต์ไปแล้ว <laughs> ไม่เห็นมีอะไรเลยไม่เห็นรู้สึกอะไรเลยแต่ว่าได้ความสบายใจดิฉันบอกว่านั่นไงคะคือสิ่งที่คุณได้ ถ้าคุณสวดไปแล้วคุณไม่ได้อะไรเลยไม่รู้สึกอะไรเลยนั่นคือไม่ได้จริงๆหรือว่าจริงๆแล้วอาจจะได้แต่ว่าเราอะ ลืมพิจารณาว่า หลังจากที่สวดไปแล้วเราได้อะไรท่านก็เลยบอกว่าให้เรานะพิจารณาทุกวันค่ะ เราสวดมนต์แผ่เมตตาภาวนาไม่ว่าจะบทไหนนั่งสมาธิหรือฝึกอะไรก็ตามแต่ท่านบอกว่าให้เราพิจารณาตัวเราเองทุกวันว่า เราทำไปแล้วเราก้าวหน้าขนาดไหนอะไรประมาณเนี้ย โอเคค่ะ <laughs> วันนี้เดี๋ยวมาเล่าเรื่องทะเลดำเนาะเพราะว่าดิฉันก็พูดนานมากแล้วแต่ก็ไม่ได้เล่าแต่ว่ามีอีกเรื่องนึงที่ดิฉันอยากเล่ามากเลยคือพระแม่ธรณีเนาะ คิดแค่ว่าฟังขำๆนะฟังสนุกๆนะคะ บางคนก็จะบอกว่าโม้ว่ะมึงเคยเห็นหรือเปล่า <laughs> ไม่เคยเห็นค่ะแต่ว่าฝันเห็นไม่เคยเห็นแต่ว่าฝันเห็น โอเคแต่ว่าถ้าเรื่องทะเลดำเดี๋ยวเริ่มเลยนะคะเขาเรียกBlack Sea ใช่ไหมคะ Black Sea ที่มันเป็นทะเลที่ผ่านหลายประเทศนะคะไหลผ่านหลายประเทศที่ดิฉัน รู้ก็จะมีโรมาเนียแล้วก็มันก็ไหลลงไปตุรกี แล้วก็ ดิฉันไม่แน่ใจว่า ไหลผ่าน มันเป็นลักษณะอารมณ์ประมาณ แม่น้ำโขงเราอะค่ะที่มันไหลผ่านหลายประเทศแต่แม่น้ำโขงเรามันเป็นน้ำจืดใช่ไหมคะนี่มันเป็นทะเลเนาะ มัน มีหลายประเทศที่ติดเนี่ยค่ะเขาเรียกอะไร อย่าว่าดิฉันนะคะดิฉันอะเดี๋ยวจะเล่าแทรกนิดนึงดิฉันหาคำไทยไม่ออกเพราะว่า รอบตัวดิฉันน่ะไม่ใช่ภาษาไทยดิฉันจะคุยภาษาไทยเฉพาะกับท่านที่คุยคลิปเนี่ยแล้วก็จะคุยกับพ่อแม่พี่น้องแค่นั้นเองนอกนั้นข้างตัวเราออกไปไหนมาไหนหรือว่าแม้แต่กระทั่งสามีดิฉันคุยแต่ภาษาอังกฤษและทีเนี้ยแต่ก่อนเราคิดนะคะว่าเขาน่ะกระแดะจริงๆแล้วไม่ใช่ <laughs> คิดคนอื่นว่ากระแดะ คิดไม่ออกจริงๆค่ะเราไม่ได้อยู่กับไทย คำไทยทุกวัน ตลอดเวลารอบกายเราชีวิตประจำวันเราก็ลืมอย่าว่าดิฉันนะคะดิฉันลืมบางที มันจะมีหลายประเทศเนาะที่ ติดเขตแม่น้ำแบล็กซีเนี่ยค่ะ ก็ ตอนที่ดิฉันไปนี่ประมาณสัก 3-4 ปีที่ผ่านมา3 ปีน่าจะ3 ปี ไป Black Sea ดิฉันบอกว่าอุ้ย Black Sea เนี่ยดิฉันเคยอ่านในคู่สร้างคู่สมดิฉันอยากจะไปดูมากเลยว่า มันเป็นยังไงเขาบอกว่ามันทะเลมันสวยมันสวยอะไรเงี้ยค่ะ หลังจากที่อ่านตอนนู้นก็คิดแล้วแหละคิดในใจว่าเราอยากไปอุ้ยนานมากเลยค่ะก่อนที่จะมาอยู่เมืองนอกอะไรเงี้ย ก็หลังจาก วันนั้นที่ได้ไปแล้วไปมันก็ทะเลเขาก็สวยนะคะสะอาด สะอาดสะอาดเหมือนทะเลบ้านเราที่อยู่ไกลๆผู้คนนะคะแต่ว่าคนที่นั่นชอบอาบแดดกันนะคะเวลา summer หน้าร้อนเขาจะชอบอาบแดดกันมากเลย ก็ดิฉันก็ตอนนั้นยังไม่สวดคาถาจักรพรรดินะคะ ยังไม่สวดคาถาจักรพรรดิแต่ก็ว่าแผ่เมตตาปกติค่ะดิฉันก็บอกว่าแผ่ให้ทะเลให้วิญญาณอะไรที่นั่นนะคะที่อยู่ตามทะเลเราคิดว่าต้องมีคนตายอยู่แล้วล่ะแต่ว่ามันไม่ใช่ทะเลบ้านเราเราก็เลยไม่รู้ว่า ตายมากน้อยแค่ไหน หมายถึงว่าคนจมน้ำตายอะไรเงี้ยค่ะเวลาไปเล่นน้ำเพราะว่าแต่ว่าหลังจากที่เรามาอยู่แล้วก็เห็นมีช่วงน้ำขึ้นช่วงที่มีพายุอะค่ะเขาก็จะติดธงแดงก็จะมีคนตายบ้าง มีคืนวันหนึ่งดิฉันจำได้แม่นเพราะว่า เป็นคืน15ค่ำพระจันทร์เต็มดวงแบบสว่างมากเลย หลังจากที่ไปพักอยู่ประมาณสัก3วันนะคะไปพักอยู่ประมาณ3วัน แล้วคืนนั้นเป็นคืนพระจันทร์เต็มดวงเราก็เลยไปเดินตามชายหาดนะคะ แล้ว พระจันทร์นะคะ แสงสว่างพระจันทร์มันตกมากระทบที่น้ำใช่ไหมคะก็เป็นรูปพระจันทร์อยู่ในน้ำใช่ไหมคะเราก็บอกว่าเฮ้ยสวยมากเลย สวยมากเลยแต่ว่าวันนั้นน่ะดิฉันไม่รู้ว่า ตอนแรกดิฉันไม่รู้ว่าเป็นวันขึ้น15ค่ำเป็นวันขึ้น15ค่ำแฟนบอกว่านาดวันนี้ขึ้น15ค่ำนะ เป็นวันพระจันทร์เต็มดวงเราก็เอ้ยจริงเหรอ เราก็เห็นภาพและเราก็เลยถ่ายรูปดิฉันไม่ได้ถ่ายตรงพระจันทร์นะคะดิฉันถ่ายตรง พระจันทร์ที่อยู่บนผืนผิวน้ำอะค่ะ ถ่ายรูปแล้วก็ ด้วยความที่มันสวยมากเราก็เลยถ่ายแล้วทีเนี้ยกลับมาพักตอนเช้าใช่ไหมคะดิฉันคงคิดว่าคงไม่มีใครอุตริ ถ่ายรูปพระจันทร์ตรงน้ำแล้วก็เอามาขยายดูดิฉันก็เลยบอกว่าเอ๊ะขยายดูซิ ว่า มันจะเป็นยังไงเหมือนมันมีความรู้สึกว่าดูสิมีอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเหมือนอะไรเหมือนทำให้เราเห็นนะคะ แล้วทีเนี้ยดิฉันก็ขยายดู ขยายตอนแรกก็ยังไม่เห็นแต่ว่าเราเวลาขยายแล้วก็ขยายแล้วก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนดูค่อยๆเลื่อนดูอะค่ะ มันไม่น่าเชื่อหรอกค่ะถ้าใครมาเล่าให้ดิฉันฟังดิฉันก็ไม่เชื่อเหมือนกันดิฉันก็บอกมึงโม้ว่ะมึงจะเห็นอะไรได้อย่างนั้น เพราะว่าเราดูด้วยตาปกติของเราใช่ไหมคะ เวลาเราขยายดูเนี่ยมันจะขึ้นมาเป็นภาพค่ะขึ้นมาเป็นภาพ มันเป็นภาพมนุษย์นะคะแต่ว่า เดี๋ยวดิฉันจะเล่าให้ฟังก่อนที่จะเห็นตัวนี้มันจะเห็นเหมือนคน เหมือนหน้าตาเหมือนแฟนดิฉันเป๊ะเลยแล้วทีเนี้ยแล้วก็ใส่แว่นตาดำจมูกเห็นอะไรหมดเลยเห็นเป็นคนเลยค่ะแต่ว่าเป็นคนตัวจิ๋วๆอะค่ะแล้วเขานอนอยู่บนโขดหินแล้วเราขยายเข้าไปขยายเข้าไปดิฉันบอกว่าโหทำให้เห็นขนาดนี้เลยเหรอ เป็นรูปคนเลยค่ะเป็นรูปเหมือนเราถ่ายรูปแล้วเราไปแปะไว้ตรงนั้นเป็นรูปมนุษย์ตัวเล็กๆแล้วขยายขึ้นขยายขึ้นเราก็จะเห็นเขาชัดใช่ไหมคะ แล้วบอกว่าเราก็เลยดิฉันก็เลยว่า <laughs> ดิฉันเพี้ยนหรือเปล่า ปกติดิฉันเป็นคนที่ถ่ายรูปแล้วเวลาไปขยายดูอะไรอย่างเงี้ยดิฉันจะเห็นพวกเนี้ยค่ะ แล้วทีเนี้ยดิฉันก็เลยไปให้แฟนดูว่าเธอดูเนี่ยเหมือนเธอไหมที่ดิฉันถ่ายใน วันคืนนั้นน่ะเขาก็ดูเขาก็เลยบอกว่า หน้าเหมือนฉันเลยว่ะทำไมหน้าเหมือนฉันเลย ดิฉันก็เลยกลัวและแล้วดิฉันก็เลยว่าวันพรุ่งนี้เธอเล่นน้ำทะเลนะเธอระวังนะถ้ามันคลื่นสูงก็ไม่ต้องลง